ตลาดนัดหนังเพราะภาพยนตร์มีมากกว่าความบันเทิง สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตลาดนัดหนังคลิปนี้มาอยู่ซีรีส์แฟนตาซีอย่าง ปราสาทหลอนวิญญาณ พอเริ่มปะทะกันคังชอนก็รู้ว่าสู้ผีแปดศอกไม่ได้คังชอนเลยใช้ถุงที่เตรียมมาเล่นงานผีแปดศอกในนั้นมันมีผงอะไรบางอย่างกับยันผนึกวาลีที่ยอรีเตรียมเอาไว้ให้แล้วพอผีแปดศอกเสียท่าคังชอนก็ใช้โอกาสนั้นหลบหนีไป หลังจากนั้นไม่นานคังชอนก็มาถึงที่ซ่อนที่นัดกับยอรีเอาไว้ องค์ชายน้อยเองก็ปลอดภัยดีเพียงแต่ว่าพระองค์ก็เป็นกังวลจนไม่อยากกินอะไรคังชอนนี่ก็บอกให้กินเถอะไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเดี๋ยวเรื่องทุกอย่างเขาจะเป็นคนจัดการให้เองพอเห็นองค์ชายน้อยกินได้ก็ค่อยสบายใจขึ้นมาหน่อยพอเป็นแบบนั้นยอรีก็เลยขอคุยกับคังชอนเป็นการส่วนตัว แล้วก็ถามคังชอนว่าจำได้ไหมจำได้ไหมเรื่องที่คังชอนบอกอยากหนีไปอยู่ด้วยกันกับนางหนีไปอยู่ด้วยกันแล้วก็ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับการต่อสู้นี้อีกเพราะยังไงเรื่องพวกนี้ก็ไม่เกี่ยวกับพวกเราอยู่แล้วตอนนี้ยอรีเองก็รับไม่ไหวแล้วที่จะต้องสูญเสียใครไปมากกว่านี้คังชอนนี้ก็บอกว่าเอาอย่างนั้นก็ได้แต่เขาเนี่ยก็อยากพาองค์ชายน้อยไปด้วยนะเพราะถ้าขืนปล่อยองค์ชายน้อยไว้แบบนี้ก็จะต้องถูกผีแปดศอกเล่นงานแน่ๆยอรีนี่ก็บอกว่าได้ทางนั้นก็หนีไปด้วยกันรวมถึงท่านป้าด้วยคังชอนช่วยไปรับท่านป้าให้หน่อยนะได้ทางนั้นรออยู่ที่นี่นะเดี๋ยวข้าจะรีบกลับมา ยอรีโบกมือให้คังชอนพร้อมรอยยิ้มพอคังชอนเห็นแบบนั้นก็ยิ้มให้กับยอรีเหมือนกันก่อนที่จะหันหลังและมุ่งหน้าไปหายายเฒ่าของเขา ขึ้นชื่อตอนที่สิบหกที่ที่อสรพิษยักษ์โบยบินไป หัวหน้าขันทีได้รับจดหมายลับฉบับหนึ่งพอเป็นแบบนั้นเขาเลยมาที่ที่หนึ่งตามที่จดหมายเขียนเอาไว้และคนที่นั้นหัวหน้าขันทีเอาไว้ก็คือยอรีหัวหน้าขันทีเห็นแบบนั้นก็ถามยอรีว่ากลับมาที่วังหลวงทำไมอีกองค์ชายน้อยปลอดภัยดีหรือเปล่าแล้วคังชอนล่ะยอรีไม่ได้ตอบคำถามอะไรพวกนั้นกับหัวหน้าขันทีนางบอกแค่ว่านางมีวิธีจัดการผีแปดศอกแล้วแต่ว่าเรื่องนี้ต้องให้หัวหน้าขันทีช่วยด้วย ตัดสลับมาทางฝั่งคังชอนคังชอนเนี่ยก็กลับมาที่บ้านพอยายเฒ่าเห็นแบบนั้นเนี่ยก็บอกให้คังชอนรีบไปจากที่นี่ซะก่อนหน้านี้องครักษ์เนี่ยมาที่นี่เยอะแยะมากมายเลยไม่แน่คนพวกนั้นอาจจะย้อนกลับมาที่นี่อีกก็ได้ ผ่านเวลามาไม่กี่ชั่วยามคังชอนก็พายายเฒ่าของเขามาที่หลบภัยแล้วถามรองหัวหน้าองครักษ์ว่าพร้อมหรือยังพร้อมจะออกเดินทางกันหรือยังเพียงแต่ว่ารองหัวหน้าองครักษ์กลับนิ่งเงียบไม่ตอบอะไรคังชอนสัมผัสได้ถึงลางร้ายอะไรบางอย่างเขาเลยรีบหายอรีไปทั่วที่ซ่อนตัวแต่ก็ไม่พบเรื่องราวทุกอย่างค่อยๆปะติดปะต่อเป็นเรื่องเดียวกันแล้วก็เป็นรองหัวหน้าองครักษ์เองนี่แหละที่บอกเรื่องของยอรีกับคังชอนว่านางตั้งใจจะเข้าไปกำจัดผีแปดศอกในวังหลวงแล้วนางก็ได้ทิ้งข้อความไว้ให้กับคังชอนด้วยข้อความนั้นคือข้อความที่เขียนอยู่ในกระดาษคำอธิษฐานคังชอนรีบเอากระดาษนั้นออกมาดูคังชอนโบยบินขึ้นสู่สวรรค์นั่นคือคำอธิษฐานและข้อความของยอรีพอเป็นแบบนั้นคังชอนเลยตั้งใจจะไปช่วยยอรียายเฒ่าของเขาที่ได้ยินเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่คิดจะขวางหรอกแค่ถามว่าถ้าช่วยยอรีกลับมาได้แล้วเจ้าก็จะกลับมาหายายเฒ่าคนนี้ด้วยใช่ไหม คังชอนหลบสายตาไม่กล้าตอบยายเฒ่าก่อนที่เขาจะค่อยจับมือยายเฒ่าออกแล้ววิ่งจากไป ผ่านเวลามาทางฝั่งยอรีตอนนี้ยอรีอยู่ในชุดขันทีแล้วก็เป็นหัวหน้าขันทีที่พายอรีไปขอเข้าเฝ้าฟาบาทที่ถูกผีแปดศอกสิงอยู่แน่ละว่าคนที่เฝ้าประตูอยู่ก็ไม่ยอมอยู่แล้วเพียงแต่ว่าหัวหน้าขันทีก็ไม่ได้มากับยอรีแค่สองคนหัวหน้าองครักษ์ก็อยู่ด้วยประตูท้องพระโรงเปิดออกยอรีปรากฏตัวในชุดดำปรากฏตัวขึ้นพร้อมรอยอักขระบางอย่างบนใบหน้าเพียงแค่แวบแรกที่เห็นผีแปดศอกที่สิงสู่อยู่ในร่างฝ่าบาทก็รู้รู้นี่ไม่ใช่เด็กสาวร่างทรงยอรีแต่เป็นยมทูตเสียงกับพวนทำพิธีหยุดลงยมทูตไม่คิดจะปล่อยให้ผีร้ายรอดไปอีกแล้วโซ่กรรมถูกมัดเข้าที่ร่างเลยยมทูตก็ดึงหมายจะดึงวิญญาณร้ายนั้นออกมาร่างทรงตาบอดรีบบูชาเทพของมันด้วยเลือดเพื่อหมายที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับเทพของมันแล้วก็ดูเหมือนว่าจะได้ผลเทพของมันดึงมีดสะกดวิญญาณออกจากร่างพร้อมกับคลายโซ่กรรมที่พันธนาการมันออกรอยอักขระอัญเชิญยมทูตหายไปหายไปพร้อมกับร่างที่ทรุดลงและก็อักเลือดออกมาของยอรีแน่แล้วว่าผีแปดศอกก็มีคิดจะปล่อยให้ยอรีทำอะไรแบบนี้ได้อีกต่อไปแล้วเพียงแต่ว่าก่อนที่ลมหายใจเฮือกสุดท้ายของยอรีจะหมดลงคังชอนก็พุ่งเข้ามาช่วยยอรีเอาไว้ แล้วการต่อสู้ครั้งสุดท้ายระหว่างผีแปดศอกกับคังชอนก็ได้เริ่มขึ้นผีแปดศอกรู้ดีว่าคังชอนถูกนับว่าเป็นเทพเพียงแต่ว่าในวันนั้นเมื่อร้อยปีก่อนตัวมันเองก็ขอร้องต่อทวยเทพนับพันครั้งเพื่อขอให้ทวยเทพมาช่วยมันกับทุกคนในหมู่บ้านเพียงแต่ว่าคำขอร้องนั้นก็ไม่ได้รับการขานรับจากทวยเทพเพราะฉะนั้นเหล่าทวยเทพที่มันเคยเชื่อก็ไม่ได้ต่างไปกว่าเลยนะรังเกียจน้อยกว่ากษัตริย์ที่มันเกลียดเลย พอจัดการคังชอนได้แล้วเป้าหมายต่อไปของมันก็คือยอรีเสียงกู่ร้องก้องดังไปทั่วร่างที่แท้จริงถูกเผยออกมาเพียงแต่ว่านั่นแหละนั่นแหละคือสิ่งที่คังชอนรออยู่คังชอนหยิบดอกของต้นไม้ประหลาดออกมายอรีร้องตะโกนทั้งน้ำตาบอกไม่ให้คังชอนทำแบบนั้นเพียงแต่ว่าคังชอนได้ตัดสินใจไปแล้วเขากำดอกคารากาด้าเอาไว้ในมือแล้วก็กลืนกินมันลงไป พลังวิญญาณถูกรวบรวมมาที่จุดจุดเดียวคังชอนเงยหน้ามองยอรีอีกครั้งพร้อมกับรอยยิ้มแล้วก็ปลดปล่อยพลังนั้นออกไป แสงสว่างจ้าไปทั่วท้องพระโรงเปลวไฟในที่ทำพิธีค่อยๆดับลงมอดดับลงเรื่อยๆจนไปถึงกระถางใบสุดท้าย เสียงตะโกนเรียกคังชอนปลุกฝ่าบาทให้ฟื้นสติขึ้นมาเพียงแต่ว่าเสียงนั้นไม่สามารถปลุกคังชอนให้ฟื้นขึ้นมาได้ เสียงกลองดังขึ้นอีกครั้งดังขึ้นพร้อมการไล่ลำปอบดวงวิญญาณและพอการไล่ลำจบลงเหล่าดวงวิญญาณของผู้วายชนก็ปรากฏตัวขึ้นฝ่าบาทเข้าไปคุกเข่าขอโทษเหล่าดวงวิญญาณพวกนั้นด้วยพระองค์เองพระองค์ขอโทษเหล่าดวงวิญญาณพวกนั้นด้วยความรู้สึกผิดอย่างแท้จริงและสาบานว่าจะไม่ให้เรื่องพวกนี้เกิดขึ้นอีกพอเหล่าดวงวิญญาณได้รับการปลอบประโลมจากการขอโทษอย่างจริงใจของฝ่าบาทเส้นทางต่อไปที่เหล่าดวงวิญญาณพวกนี้จะเดินต่อไปก็คือสุคติ ผ่านเวลามาช่วงค่ำน้ำตาของยายเฒ่ายังคงไม่หยุดไหลเช่นเดียวกับยอลีนักบวชกาซอบได้ได้บอกให้ทั้งคู่ทำใจปล่อยวางซะเถอะบางทีนี่อาจจะเป็นประสงค์สวรรค์ก็ได้เมื่อกษัตริย์ทอดทิ้งประชาชนหนทางแห่งสวรรค์ก็ล่วงหล่นลงสู่พื้นดินการส่งมังกรที่กำลังทะยานสู่เบื้องบนลงมาอาจเพื่อให้เขามาช่วยเหล่าดวงวิญญาณพวกนี้ก็ได้บางทีนี่อาจจะเป็นสิ่งที่คังชอนต้องแบกรับมาตั้งแต่แรกแล้ว เพียงแต่ว่าก็ไม่ได้มีแค่ยอรีกับยายเฒ่าที่คิดถึงคังชอน ฝ่าบาทเองก็รู้สึกเศร้าใจกับการจากไปของคังชอนด้วย เพียงแต่ว่าในเวลานั้นก็มีใครบางคนมาปลอบประโลมฝ่าบาทถึงแม้จะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆกับความรู้สึกที่เบาบาง เพียงแต่ว่าแค่นั้นก็เพียงพอแล้ว นอกจากฝ่าบาทจะได้เจอพระมเหสีของพระองค์อีกครั้ง ยอรีก็ได้เจอท่านยายของยอรีอีกครั้งด้วย ท่านยายเองก็รู้เรื่องราวทุกอย่างผ่านผีแปดศอก ก็นะยอรี ยายคนนี้เนี่ยหวังว่ายอรีจะไม่ทิ้งความหวัง เพราะวันใดที่มนุษย์เราละทิ้งความหวังไปแล้วแล้วก็ สิ่งที่เรียกว่าปาฏิหาริย์จะไม่บังเกิด แล้วเวลาของท่านยายก็หมดลง ถึงเวลาที่ท่านยายเองก็ต้องเดินทางไปสู่สุคติ เวลาเดียวกันทางฝั่งร่างทรงตาบอด คนรับใช้ของเขาพยายามพาหลบหนีเหล่าทหารที่ลาดตระเวนอยู่เต็มเมือง เพียงแต่ว่าร่างทรงตาบอดก็รู้ รู้ว่าเป็นแบบนี้ต่อไปก็คงจะไม่ดีแน่ เพราะฉะนั้นเขาเลยวางแผนจะแยกกันหนีกับคนรับใช้ของเขา โดยให้คนรับใช้ของเขาได้กลับไปเส้นทางเก่าที่มา แล้วค่อยไปเจอกันอีกทีที่วัดนอกเมือง พอวางแผนเสร็จปุ๊บคนรับใช้นี้ก็ทำตามแผนทันที โดนจับนั่นสิกลับไปเส้นทางเก่าแบบนั้นนะร่างทรงตาบอดนี้โอกาสจะใช้โอกาสนี้แหละ ก็จะรีบหลบหนีไปให้ไวเลย เพียงแต่ว่าแค่ยืนขึ้นแล้วก็ก้าวเท้าก้าวเดียวเท่านั้น ฟ้านี่ก็ผ่าลงมาใส่มัน ยังยังยังไม่ตายนะ ยังร้องยังชักยังด่าอยู่นี่แหละ คราวนี้โดนฟ้าผ่าใส่เป็นชุดเลยนะสิ ถ้ารอดก็ให้มันรู้ไปนี่แหละคราวนี้นะ สามวันต่อมา ยอรีกับยายเฒ่ากำลังเตรียมของให้คังชอนเอาไปใช้ในปรโลก พอตาเตรียมเสร็จก็ปิดฝาโลง ยายเฒ่าขอร้องขอให้ได้อยู่แบบนี้อีกสักพักได้ไหม แล้วยายเฒ่าก็กอดโลงนั้นทั้งน้ำตา เพียงแต่ว่าระหว่างที่ยายเฒ่าร่ำไห้อยู่นั้นก็มีเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นมา แล้วก็ผละออกมาจากโลงให้ไวเลยคังชอนน่ะ นี่คิดจะฆ่ากันจริงๆสินะ เอาอะไรมายัดปากยัดจมูกข้าจนหายใจไม่ออกอยู่แล้วเนี่ย พออึ้งเสร็จปุ๊บตั้งสติได้ปั๊บนี่ก็รีบวิ่งเข้ามากอดใหญ่เลย ปาฏิหาริย์นะอาจารย์ปาฏิหาริย์มีปาฏิหาริย์จริงๆด้วย ผ่านเวลามาพอฝ่าบาทรู้เรื่องของคังชอนนี่ก็ดีใจแหละ แล้วตอนนี้ได้เท้าชเวเนี่ยก็กลับมาทำงานให้กับฝ่าบาทแล้วด้วย ส่วนยอรีพระพันปีเนี่ยก็ขอให้นางทำพิธีขอขมาผีพายนางกำนันให้หน่อย ก็ราบรื่นไม่ได้มีปัญหาอะไร จากนั้นยอรีก็ไปหาไต้เท้าชเว เอาไว้ที่ไต้เท้าชเวเคยสั่งทำไปให้ ก็สั่งมาตั้งแต่ตอนต้นเรื่องอะเพิ่งเสร็จเพิ่งเสร็จ แล้วบอกมาเนี่ยก็เจอคุณหนูชเวรออยู่ด้วยนะ ชวนกินชาพูดคุยกันเรื่องคังชอนอีกแล้ว แล้วพอชวนพูดคุยเรื่องนี้ปุ๊บ ก็กินชาแบบโชว์แหวนวงที่สองให้ดูซะเลย จะแต่งละจ้า แต่วันนั้นคุณหนูยันเนื้อคู่เจ้าค่ะ รับรองว่าคุณหนูจะต้องได้เจอเนื้อคู่ดีๆแน่นอน จริงเหรอ อ๋อ นครนายก นรก นรก ไม่ใช่นครนายก จะบ้าเหรอ จะไปทำไมนครนายกอะถึงที่นั่นจะมีวัดถ้ำพญานาคอะไรนั่นก็เถอะ แต่คนละแก๊งกัน เอาเป็นว่าหลังจากที่ข้ายิงแสงปิ้วใส่เจ้าผีแปดศอกแล้วเนี่ย ข้าได้พาวิญญาณของมันดำดิ่งไปที่นรก ไปรับโทษกับพญายมโลก เดี๋ยวนะ วิญญาณของคนพวกนั้นข้าเป็นคนปลดปล่อยพวกเขาไปสู่ปรโลกนี่ เออเออช่างมันเถอะนาเรื่องนั้นน่ะ เฮ้ย ไม่เล่าแล้ว เอาเป็นว่าข้ากลับมายืนตรงนี้ได้ก็แล้วกัน ไปแล้ว แล้วเจ้าจะไปไหนของเจ้าน่ะ ข้าไปหาหัวใจของข้านะสิ ห้าปีต่อมายอรีได้มีความสุขกับครอบครัวที่เคยเห็นในนิมิตถึงแม้พ่อลูกคู่นี้จะทะเลาะกันเรื่องของกินอยู่ตลอดก็ตามแต่ก็ได้ท่านแม่นี่แหละที่ช่วยห้ามเอาไว้ แล้วก็อีกอย่างพอเรื่องราวเรื่องนึงจบลงมันก็มักจะมีเรื่องราวเรื่องใหม่เกิดขึ้นเสมอ เอาละฮะหนังจะสนุกต้องดูเองนะฮะแต่ถ้าอยากฟัง spoil ทางตลาดนัดหนังก็ให้จัดให้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แต่ถ้าแค่กันอย่าลืมกด subscribe กับตลาดนัดหนังด้วยนะฮะคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณขอบใจขอบใจ thank you ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านมากๆเลยนะฮะแล้วกลับมาพบกันใหม่กับตลาดนัดหนังสำหรับวันนี้ตลาดนัดหนังสวัสดีครับ